ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามทั้งใน YouTube และใน Twitch ด้วยนะครับ
เราจะเอาไงพี่
มา
พี่ดี
แต่บ๊อบมาป่ะ
ไหนใครยังไม่ตี้ชื่ออะไร
แต่บ๊อบไม่เล่นนะ
เดี๋ยวคนที่ยังไม่ตี้อยู่ไหน
พี่ไอเต้ยรับเพื่อนผมได้ปะเพราะว่าผมปิดชวนตี้มั่วไว้อะ
กดตัวอะไร
คุณพิมพ์จอย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
พิงแพนด้า
มึงออกมาหน้าเมืองดิกูชวนมึงเนี่ยไอ้มวน
ไม่ผมอยู่
พิงแพนด้าแล้วใครอีก
เขาอยู่ไกลแล้ว
ผมอยู่กับคอนวอยแล้ว
แล้วคอนวอยขอตี้มา SMDZ นี่ใคร SMDZ ไกลโอเครายงานตัวด้วยเลยไป
เช็คเกียร์นะใส่มา800นะ800ขึ้นนะใส่มาน้อยไม่ได้แต้มนะ
เราไปไหนเนี่ย
กูใส่มาเท่าไหร่วะ
แล้วนะครับผม1,000นะครับ
นำเลย
1,000
ใส่เท่าไหร่วะไปดูยังไงวะ
พี่กดไอดิพี่กดไอแล้วก็ลูกศรตรงรูปอวตารพี่อะ
ก็อยู่แล้วนะ
เซิร์ฟมันมีเซิร์ฟเดียว
อยู่วงส้มบวกอยู่วงส้มบวก
ที่ผม ping อ่ะที่ผม ping อ่ะมาดิ
ไป ขอกินอาหารกัน
ทิ้งกันหน้าเปลี่ยนธงเป็นธงเหลืองธงส้มได้ปะธงเหลืองในเป็นเปลี่ยน minimap
เอาสีอะไรสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองไม่มีใครสีเหลือง
ที่ผม ping นะชนกัน
ใน minimap
อันนี้คือ map แดงป่ะที่เราอยู่เนี่ย
ใช่
แดงแดงถ้าตอนจะสู้ดูจุดเหลืองใน minimap นะเป็นหลักนะ
ส้มถอยแล้วอ่ะส้มโดนเราโถม
ส้มแตกเยอะแล้วดิน่ะโมงไม่แค่นั้นละเฮ้ยมันวิ่งไปเอาโพสอง
ไปดักดิดักขึ้น
ออกเลข
แล้วกูถามและวงดำๆคืออะไรวงดำๆคืออะไร
วงสีเราเพื่อนเราไง
ทำไมมันดำขนาดนั้นอ่ะ
คิดแต่จะเรื่อง
มันตันแล้วมันขึ้น warp ข้างบนไม่ได้มันขึ้น warp ข้างบนไม่ได้มันตัน
ดันมามันจะเข้าเมืองดำดัน
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ตันแล้ว
ดันมา
ดักเลยดักเลย
แล้วเนี่ยนี่ปิดประตูตีแล้ว มันถอยกลับแล้วมันถอยกลับแล้วดักถนนได้นะดักเลยตรงนั้น
มันมาทางไหนมันมาทางไหน
ทางพวกคุณนั่นแหละทางพวกคุณนั่นแหละ
ลงตรงนั้นลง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 
ขอบ map N ลงเลยขอบ map N ลงเลยไปแล้ว
ใครนับใครนับ5 4 3 2 1 ลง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 
ลงเจอมัน ยี่สิบพัน
ลงลงแล้วดักเลยเจอใครดักให้หมด เอาตัวเดียวกันก็ได้ ลาปิดพี่ลาปิดได้เปล่าได้ลาปิดลาปิดลาปิด
หลังตัวนึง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 ตรงนี้ผมปิงให้ตรงผม
ผมหลังไป
หลัง
เอ้ยของหาย
มา
เห็นป่ะตัวเดียวตัวเดียวเดียวเห็นไหม
ไม่เห็น
เจอม้าเนี่ยม้า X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  S อ่ะไอ้นี่หัวแดงไอ้นี่หัวแดงไอ้
ตรงปิงตรงปิงตรงปิง
มันจะไปเข้า warp อ่ะมันจะไปเข้า warp เลข9
มันเข้า warp ได้ตัวนี้ต้องรีบฆ่ามัน
ต้องรีบฆ่านะ
ดักหน้าไว้
เฮ้ยกูไม่ได้เก็บของเลยกูเล่นอะไรธนู
เหี้ย
ล็อกแล้ว
ขอพี่หน่อยขอพี่นะครับตรงไหนอะ
ความเร็วของปีศาจ
แดงแดงข้างล่างของใครอะแดงแดงข้างล่างอะ
ไม่รู้
อาจจะไม่ใช่พวกเรา
อาจจะเป็นเราก็ได้แต่ว่ามันไม่
ขึ้นสีอ่ะ
ทำไมมันไม่ขึ้นสีอ่ะ
มันติดคิวมันติดคิวฆ่า
ตรงไหนตรงไหน
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วของกูเก็บไม่ได้ไงสัตว์
พี่เต้ยหลุดวะ
เต้ยเต้ยย้อนกลับมาเต้ยเก็บได้ย้อนกลับมาเต้ยเต้ยจะรู้ได้คนอื่นรู้ไม่ได้
หรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยากเก็บของ
อย่าเก็บของนะ
ใครรู้ต้องให้เต้ยรู้เต้ยรู้
ถ้าของใน warp อย่ากดนะ
เป็นไงวะน่ะ
หายมีคนมารู้แล้ว
ผม
เต้ยรู้ได้ปะ
อยู่คนเดียว
ที
เสือตัวพีหน่อย
กดแท่น
ที
วง
เสืออยู่ไหน
ผมอยู่คนเดียว
เฮ้ยโอ้โห
ไปช่วยเสือไปช่วยเสือไปช่วยเสือ
มันไปแล้วหัวแดง3 คนจริง
อย่าไปเล่นเมืองครับอย่าไปเล่น warp นั้น warp นั้นเป็น warp เมืองเขาอย่าไปเล่น
บ้านมันนะ
มาเดี๋ยว
บ้านโจร
ไม่ผมตกใจหมดเมื่อกี้
เมือง
ตรงนั้นบ้านโจรสลัดนะ
เมือง
บ้านโจรสลัดอ่ะนั่นอ่ะ
โจรสลัดคืออะไร
บ้านวันพีแต่ธงดำ
ได้นะเก็บเล็กผสมน้อยไหม
เต้ยเก็บได้ไหม
โอ้ได้มาเท่าไหร่40,000อีกคนนึงมารูทด้วยไง
กูถามนี้ถ้าตีเสาเอาแต้มอะไรพวกนี้มันได้อะไรบ้างบนจากแต้ม
ได้เงิน
ไปแลก
ก็ได้เงินนะรวยอยู่นะเล่น faction
ก็โน่กับปัวจิก็เกือบ 100M แล้วนะทำเงินจาก faction
ไอ้เหี้ย
แล้วถ้ากูไม่ตีได้ไหม
ไม่ได้แต่ทีนึงแล้วออกก็ได้แต่ทีเดียวแล้วออกก็ได้
หามันไม่เจอ
นั่นแหละ
กดอะไรนะตัว H อาทิตย์นี้
แต่ว่าหาไม่เจอ
ตายไปแล้วพี่
ตายไปแล้วก็บอกแล้วให้ปิดชื่อปิดหลอดเลือดเพื่อนไปเลยไม่ต้องเห็นจะได้เห็นเลือดบอส
นี่แคปได้ไหมเนี่ย
interface แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางอ่ะ
ผ่านเลยก็ได้
อะไร player ปิดหมดเลยปิดหมดเลย
แล้วกูก็ไม่เห็นพวกมึงอะดิ
ก็ดู minimap เอา
เฮ้ยไม่อย่าปิดอย่างนั้นเปิดปกติแต่ว่าเวลาเข้า point อ่ะมันแหลกกด
เข้า point ก็ได้
กด alternate แล้วก็ H ครับซ่อน interface แล้วก็ตีทีนึงแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เปิดกลับเหมือนเดิมถ้าปิดแบบนั้นมันเสียเวลาเซต
alternate H เนี่ยนะ
alternate H ช่องกงอ่ะ
แต่เสร็จแล้วออกนะเกิดโดน bomb
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มี bomb มี bomb มี bomb
bomb ออกอย่าเข้า bomb อย่าเข้า
bomb อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะระวัง
เฮ้ยเกือบแตก
bomb
คนตาย
ใช่ใช่ใช่
ตายกันเพียบเลยน่ะโดน bomb อ่ะ
ใช่โดน bomb ตายเต็มเลยบน point อ่ะ
เจ็บถุงเจ็บถุงเร็ว
ลบ
ถุงเร็ว
เร็ว
1 นาที1 นาที
ระวังด้วย
เวลา
bomb สีอะไรวะ
โพสอ่ะแต่บอสแล้วเดินออกนะเว้ย
สองไม่แน่ใจครับว่ามันมากี่คน
แค่สะกิดบอสทีเดียวก็พอแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ทีมทีเดียวออกเลย
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าบอสมันอยู่ตรงไหนวะ
บอสอยู่ประมาณเลข3อ่ะพี่ตอนนี้อยู่เลข2แล้วกำลังเดินไปเลขเนี่ยอยู่เลข2นะ point อ่ะถ้า point เป็นสี่เหลี่ยม
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เลือดหลอด
เห็นป่ะหลอดเลือดแดง
ใครจะร้ายใครจะรวยจะทำอะไรก็ทำนะ ที่หนัวชิบหาย
เวลาเล่นบอลอย่าพยายามเข้าตรงกลาง
อย่าเข้าไปตรงกลางนี่เรามารวมตรงนี้ไหม
ตีบอมมันเยอะ
ใช่
มันจะมีคนพร้อมตายมาเอาเฟรมอ่ะ
เฟรมคิวอะนะ
ถ้ามันมาตาย
เยอะครับเยอะมันอยู่ที่ว่ามันฆ่าได้กี่ตัว
แล้วอย่างไรทำไมเราไม่เล่นเอาเฟรมแบบมันบ้างวะต้องเป็นอาวุธ
ไปทิ้งอะเอาของไปทิ้ง
เฟรมคิวมันไม่ได้อะไรครับ
ใช่
ไม่ได้ skill นะอัพอะไรไม่ได้
คือจะเล่นไปเพื่ออะไรจะเล่นไปเพื่ออะไรดีกว่า
อ๋อ
เอาของเอาตังค์มาเสียเล่นๆเสียชีวิตเล่นๆเพื่อมาฆ่าคนซึ่งเราก็ไม่ได้ของดี
มันได้แต้ม defensive แต่คงไม่เยอะครับเรายื่นแบบนี้ดีกว่า
เหมือนม่วง
ยังไม่เห็นบอสเลย
อยู่ประมาณเลข3
กูได้100 damage ไม่ได้แต้มได้ปะ
คือการจะได้แต้มของ faction นะครับมี2แบบ หลักๆเนาะหนึ่งคือขึ้นไปตีบอสสองคือยืน capture point
ไป cap ดีกว่า
แต่ถ้าเราตีบอสแล้วอ่ะมันจะรวมเลยครับมันจะเท่ากับว่าเรา capture point ไปด้วยหลังจากที่บอสตายเราก็เลยใช่เราก็เลยไม่ต้องไปยืน
ฝรั่งเขาวิ่งไปเมืองม่วงกันนะวิ่งไปเทสฟอร์ดอะโปรชิกอะ เลตีฝรั่งอยู่
ไอ้เหี้ยมันมีแบบว่าแกนนำเหรอเป็นคนนำทุกคนเหรอ
แล้วกูถามหน่อยดิว่ากูจะเช็คยังไงว่ากูได้แต้มไหมหรือไม่ได้
ก็เดี๋ยวพอบอสตายไงมันจะเด้งขึ้นมา
ไม่ดีกด shift F ขึ้นมาแล้วเห็นปะ current point ข้างล่างอ่ะก็คือจำไว้ตอนแรกมีเท่าไหร่
นะ
F F ก็ดูว่าไอ้ current point ข้างล่างมีเท่าไหร่แล้วตอนจบไปดูตอนจบว่ามีเท่าไหร่ก็ไปบวกเอา ตรงนั้นที่เห็นภาพกว่า
มี29
แล้วมันมีบอกไหมว่าเท่าไหร่
เนี่ยเด้งแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่
42เดี๋ยวถ้าได้ถ้า map เต็มได้
แม่งแอบล่องหนรอรวบตอนปล่อยบอสอุกกาบาตอ๋อ
ไหนอะมันคือตรงไหนหมวด shift F แล้วมันมี you earn faction point 10,000 กว่า
current point พี่เห็นป่ะ 14,000 อ่ะพี่เห็นป่ะซ้ายหน้าจอ F พี่อ่ะพี่ปิดเลยหน้าจอเล็กเนี่ยปิดกากบาทเล็ก weekly ออกเลยหน้าซ้ายล่างพี่เห็นป่ะ current point อ่ะ
ซื้อของไอตัวมันได้ประมาณ4 รอบ
เนี่ยพยายามสกิดบอสให้ทันครับแล้วก็เดินออกมารอนอกบอร์ดอะนอก
ปล่อยน้องๆตาดำๆเขาตีไป
หรือไม่ก็ตีก็ได้แล้วแต่เรา
ถ้าตีแล้วมันจะได้เพิ่มปะ
ไม่
แน่ใจนะ
ไม่น่า
เท่าที่ดูมาได้เท่าเดิมตลอด
ใช่แต่วิธีนี้มันปลอดภัยไง
แต้มไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงอ่ะ
ผมรอแคปอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมีบอมนะมีบอมตรงกลาง
เรียบร้อยเฮียเลือดหายไปหมดเลย
วูไปกี่คนครับ
กาลาติน
เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ
กาลาติน อันนี้ดาบบอมเลย ดาบบอม
หายไปกี่คนวะ
แล้วกูจะเก็บของมาได้ตอนไหนพวกโดนบอม
ถ้าตีเดียวกันหมายถึงฝั่งเรานะถ้าตีเดียวกันเก็บได้เลยแต่ถ้าคนละตี2 นาที ประมาณ1 นาทีกว่า
แต่ถ้า
บอมนี่คือ ใส่ที่อะไรก็ไม่ได้ ใส่ที่อะไรมันก็ได้แค่1 ต่อ 100เนี่ยนะ
ไม่ยังไงก็ได้ให้มันตาย
ยังไงก็ขอยังไงก็ได้มันตายเมื่อกี้มันทิ่มตายไปกี่คนอ่ะ
ตอนนี้แต้มมันบวก 20% ด้วยอ๋อ
แสดงว่าอาวุธไหนก็บอมได้ก่อนแค่มึงมาหมดใช่ไหมมันไม่เลยใช่ไหม
ไม่มันแล้วแต่เซต
อาวุธมันต้องเอาเซตที่ burst ดีที่สุดมา แบบเมื่อกี้มันสามารถทำทิปเดียวประมาณ 1,200 1,300
ทำไมคนมันล้มว่ามันโดนบอสตีอ่ะ
ใช่ยิ่งคนมันโดนแบบเลือดไม่เต็มโดนบอสตีปุ๊บมันบอมทีเดียวจะตายกันยกวงเลยตรงกลาง โอ้ไกลดีพูดดิ วิ่งไปนู่น
แล้วไอ้บุกจิต มึงมีเทนกี่เทนวะ
อันนั้นกลุ่มไปดักฆ่าคน
กี่เทนวะ ทำไอ้ผู้จิตมันเล่นอยู่สีอะไร
สีเขียวแต่เขาเล่นกลุ่มฆ่าคนไม่เขาไปฆ่าคนกัน
แล้วทำไมเราไม่ไปฆ่าคนกัน
เพราะเรา เอากันได้แค่ไหน คือมันเหมือนมันไป10 20ไปกันเนี่ย10 กว่าคนเพื่อไปสู้คน50 คนนะเลย
ไม่แคปไม่ได้วะ มันแคปไม่ขึ้นเนี่ย
ทำไมเราไม่ไปสู้คนอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้สู้เดี๋ยวเราก็จะเจอโซนแบบตอนแรกกับเมื่อก่อนอ่ะ
มีกระโหลกขึ้น
ดันแบบมากี่ map เนี่ยที่เราดันมากี่ map วะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงส้มนี่ไงเจอมันอยู่เนี่ยเห็นไหม
ส้มตีไวฟอเรสอยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยวงส้ม
น่าเล่นนะน่าเล่นนะ
อุ้ยโคตรใหญ่
เยอะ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 
มึงอยู่ map เดียวกูปะเนี่ย
รวมนี้เราที่กูมาที่กูที่กู
กดตัว P ดิกดตัว
ออฟล่างออฟล่าง
เล่นขอบขอบไปดิแล้วแบบ
ออฟล่างออฟล่างเออกูพาเองกูพาเอง
ไหนว่ามึงอยู่ไหนกดตัว P ดิ
ย้าย map ย้าย map มี
เข้า map นี้เหรอ
ย้าย map คืออะไรเข้ามาแล้วนะอยู่ map นี้แล้วนะอยู่ map ต่อไปนะ
ใช่ใช่ไปเลยพี่ไป
เฮ้ยโดนส้มปิดหลังนะ
ระวังนะเล่น
เราล้อมหน้าล้อมหลังว่ะ
โดนส้ม
แล้วไม่เอากลุ่มเล็กก่อนนะ
เฮ้ยดิเล่นตรงนั้นหนีไม่ได้นะเว้ย
มึงก็เอามึงไปเอาด้านหลังที่มันจะมาปิดเรา
ริมน้ำดิไปเอาริมน้ำดิเออ
เอา
เข้าแบบนี้ใช่ไหม
ที่มาปิดเราอ่ะกูว่าได้เพื่อนเราวิ่งมาอยู่ป่ะนะ
เยอะป่ะเยอะป่ะพิมพ์ไม่ได้เยอะป่ะ
อยู่ข้างบนซ้ายอยู่
ผมจับได้ดูพอยดูพอยดูพอย
เยอะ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 
เล่นตรงสีเหลืองเล่นตรงสีเหลือง เล่นตรงสีเหลือง
ไอ้เหี้ยมันมีคนใส่ของเปล่ามา
นี่ไม่ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้
damage ไม่
ลงเลยลง
ลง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 
ลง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 ฆ่าได้
ส่วน
ได้ลงได้ลงได้
มา
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เอา
ผม
ผมลบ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 
ลบเอ๊ะ
โอ้มันหลุดไป
ไอ้คิดไอ้ที่คิดอะไปเดี๋ยวตามนั่น
ใครล็อกได้เปล่าใครตามได้เปล่า
ไม่โดนตามต่อได้ตามต่อได้มันแดงหมดแล้ว
ระวังนะมันลากของใหญ่
กูกลัวมันโดนรวบ
ไปหาเพื่อนนะเว้ย
อะไรตัวเดียวเองเออสวย
มีคนเกี่ยวแล้วโอ้มันออกได้ว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ไล่มาเดินโดนสกิดแล้วโดนสกิดแล้ว
เดี๋ยวหมัดของดีด้วย
มันขึ้นฟอร์ดระวังนะเว้ยมันขึ้นฟอร์ดอ่ะ
ได้อยู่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 
มีคนเกี่ยวแล้วมีคนเกี่ยว
ตายตาย
ตายตายตาย
เอ้ยของหาย
เสือดำ
เนี่ยถอยออกมาก่อน
ใครได้เสือดำวะ
ระวังนะครับระวังวงเข้ามาวงมันแทงเข้ามาวง
มา
รีบถอยออกมารีบถอยออกมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมา
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยตรงนี้มีคนนึงล้มตรงนี้มีคนนึงล้มตรงนี้มีคนนึงล้ม
ปาด
เร็วครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดดวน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 เข้าฟอร์ดมันเข้าฟอร์ดใครอยู่ตรงฟอร์ดออกมา
ฟอร์ดอยู่ในฟอร์ดฮัลโหล
ผมจับแล้วผมจับแล้วผมจับ ตายตายบนฟอร์ด
ไอ้เนี่ยเราโดนทันเว้ยมันมาแล้วฝั่งซ้ายอ่ะ
ถอยดิถอยมาถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
ขึ้นอยู่ใจเย็น
พี่ผมได้มาเอ็มผมได้เอ็มมึงแล้วพี่
เวลา
บ้าน
เวลา
เอาอย่าเพิ่ง
มา
สู้ก็
สกิดคนมันติด cooldown 10 วิด้วยนะขึ้นมาน่ะระวังด้วย
มึงอยู่ไหนดิมึงกดตัว P ดิ
กดตัว P กดตัว P ให้หน่อย
ตัว B คือตัวอะไร
ปีปิงปิงเจอคนให้ปิง
มันหนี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 
ไปดิ
มันเข้า warp หนีเข้า warp
เดี๋ยววัน
หนีเอา warp หมดแล้ว
เราต้องไปยึดธงเราแต้มก่อนปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่กลับ
เพื่อนเราตามอยู่โอ้เพื่อนเราตาม
เกี่ยวได้เกี่ยวได้
ข้างหลังมีวงแดงแทงนะใครเล่นทิ้งท้าย
เดี๋ยว
ลงมาแล้วลงมาแล้วยิงแตกแน่
เจอมันอยู่
โอ้โหไม่ทันเลยยัดแม่ไอ้ที่ของคุย
วงแดงวงแดงคือพวกเราวงแดงพวกเรา
อ๋อโอเค
ว่าเราไป map เราไป map ต่อไปเลย
ธงหนึ่งนะมันอยู่ธงหนึ่งสามสองตัวสามตัวนะ
แบบต่อไปเพื่อนเราไปไหมมีคนข้ามไปไหม
ไม่ยังตอนนี้ยัง
น่าจะต้องยึดแบบนี้ก่อนครับไม่งั้นเราจะไปแล้วเสียเปล่า
แล้วไอ้ภูกระฉีกไปเล่นอยู่ตรงไหนวะ
ภูกระฉีกไม่ได้เล่นแล้วออฟไลน์
แบบม่วงผมอยู่แบบม่วงกับเมื่อกี้น่าจะแตก
ปูดิเล่นอยู่
แล้วมึงเล่นอยู่แบบไหนคือเทนของสีเขียวมันมีหลายเทนเหรอ
ใช่ใช่สีเขียวมันจะมี Discord หลักที่พวกฝรั่งเขาเอาไว้จอยกันส่วนใหญ่ผู้ดิจะพวก
ตีไปแค่ทีเดียวก็พอใช่ไหม
ใช่ครับสกิปบอสทีเดียวพอ
แล้วก็ออก map ได้เลยไหมหรือว่าต้องอยู่แบบนี้
เดินอยู่รอบๆก็ได้ครับรอ
เนี่ยคือผมจะบอกเลยว่าแบบ
ฆ่าแล้วเทนจะไปต่อ
ไอ้คนที่แต้มเยอะที่สุดใน faction อะแต้มอันดับหนึ่งของสีเขียวนะมันตีบอลทีเดียวแล้วมันออกมาแก๊ส
ตีแล้วก็แก๊สตีแล้วก็แก๊สเรื่อยๆเหรอ
เออมันตีแล้วก็แก๊สเฉยๆ
แต่มันเข้าร่วมทุกเหตุการณ์สำคัญเลยดิ
ใช่แต่มันไม่เคยลงมาสู้กับคนอื่นก่อนนะไม่คนอื่นเปิดแล้วค่อยลงมาเก็บของ
ลงมาเก็บของด้วยเฮีย
เอามาจัด
คือพอเพื่อน
นี่ไงผู้ดีอยู่นี่
พอเพื่อนเดินไล่อะมันไม่ช่วย
เต้ยผมขอหัวแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวผมกลับ
ได้เองชื่ออะไรพิงแพนด้าปะ
ใช่ครับ
ไม่กูงงว่ามันมีสีเขียวเล่นหลายจุดหรือไงวะ
อ๋อไม่อันนั้นอยู่แล้ว
อันนั้นมันไปเพื่อฆ่าคนมันไม่ได้ไปยึด map พวกนั้นคือมันไปดักตบสีอื่นแบบไปดักตบ
แล้ว
กลางทาง
แล้วทำไมเราไม่ไปยึด map แยกกันเองวะ
มันต้องต่อกัน
มันเยอะเปล่า
map มันต้องต่อกัน
คนเห็นบอสที่เราตีป่ะพี่10 คนเอาไม่อยู่แล้ว
เออ
มันต้องเยอะกว่านั้นนิดนึงอ่ะ
และอีกอย่างคือถ้าไปยึด map อื่นอ่ะ
อะไรว่า we need to back
map เราอ่ะ
มัน need go back มันไปไหนวะ
ไอ้ที่มึงได้ค่าจาน G spot เหรอเอาเหรอ
เราตบสีส้มไง แก๊งคอเย็นแล้วสีส้ม
เมื่อกี้คือแก๊งคอเย็นเหรอก็ดี
ก็ไอ้เมื่อกี้
ผิดวาร์ปนะ
ตายอ่ะ
ลงนี่นะ
ดำแต่ของมัน
SE นะลง SE นะ
ใครได้ล้านหนึ่ง
drop ไหมแต่ดำ drop ไหม
drop
แต่ผมกดไม่ทันใครไม่รู้กดไว้
ไอเต้ย
เมื่อกี้ใครได้อ่ะ
บอกแล้วเสือดำ
ไอติ๊กอะไรตรงนั้นวะ
ไปลงรู
เราลงทางไหน SE เหรอหรือว่า
ไปลงรู SE ครับ
8เลข8
เลข
8 9เลข9พี่เลข9อันนี้มันทะลุไปไหนวะ
เอาอีกแล้วงงแล้วกู
ดันนี้มันทะลุไปไหนวะ
เฮ้ย
รูมันทะลุไปไหนอ่ะ
แล้วพาลงเฉย
มั่วนะพี่
ไปหลายประตูอย่าลง
เสือดำไม่เต้ยเก็บได้ไงเสือไอ้เหี้ยเต้ยเก็บไอ้สัตว์ที่มัน
เสือมีอยู่แล้ว
ลงนี่ดีกว่าลง warp ดีกว่าไม่มีใครนำรู
ใช่
มันไปโผล่ได้หลายที่ครับในถ้ำอ่ะมันเหมือนรูหนอนไปโผล่ได้หลาย map เลย
ไอ้เหี้ย
อย่าเข้า warp มา
คนนะ warp คนนะ warp
แดงหน้าเต็มเลยสัตว์จะเข้ามา
มี บับเบิ้ลใจเย็นไม่เป็นไรเข้าได้
มึงหมายถึงหน้าวับไหน
เข้าได้
เข้าวับอย่าเข้าวับอย่าเข้ามานะหัวแดงเต็ม
รอให้เพื่อน
เข้ามารวมดิ
มันเข้ามามันขึ้นเสือมันติด protect อ่ะ
ผมไม่เข้าใจว่าเราจะเข้าหรือจะออก
เข้ามาตอนเนี้ย
มารวม
เข้ามาเลยเดี๋ยวจะได้แดกต้นตีนแล้วเนี่ย
พี่ปิงได้ไหม
เข้ามาเลยเข้ารวมเลย เข้ามาตาม
ไหวมาเลย
ตามลายกูมาตามลายกูมาลงล่าง ไอ้เหี้ยโลกที่อะไรสัตว์
หน้าวาร์ปมันมีคนดักหน้าวาร์ป
ดูมงกุฎอะใส่มงกุฎให้พี่แล้วกูใส่มงกุฎให้พี่แล้ว
ลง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  ลง
ลงแล้วใครจับมา
สวยเกี่ยวสวย
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
แต่ไฟเตอร์แก๊งว่ะไอ้ยี่นี่ของแพงด้วยไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้
โอ้ไม่ทันว่ะสี่เสือ
ตามไปเดี๋ยวสเกลเรารอบแม่ก่อน
ขึ้นมาคนอยู่หลัง
มันมีหัวกะโหลกอยู่เนี่ยอยู่ล่างอ่ะประมาณตรงแถวเนี้ย
แกงเกอร์12คนนะ
กูชี้แกง
เราต้องลงเอดีลงเอดี
ให้ฟัง
ลงมาตาม
ปิงเพื่อนปิงเพื่อน
ยาว
ถ้าวาร์ปไม่ถ้าวาร์ปกลับก็มายากอะดิ
ก็ต้องเดินไปใช่ครับต้องเดิน
ไม่ก็ขึ้นไป AFK ตรงฟอร์ดเขียวก็ได้นะขึ้นไป AFK บนฟอร์ดอ่ะแล้วก็ภาวนาให้มอนมันช่วย
ถ้าไปแป๊บเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าไปนานอาจจะแตก
เฮ้ยส้มมา
เอาส้มมาว่ะเฮ้ยสู้แล้วสู้แล้ว
แต่บอสออกมาบอสตายยัง
แป๊บนึงนะฮิวอยู่ข้างหลังนะ
บอสจะตายแล้ว
อยู่ตรงไหนบอสอ่ะ
บอสแล้ว
นั่นเนี่ยเลือดดำๆอ่ะตีดิลงมาตีทีนึงเอา
ผมไม่เห็นแล้วหมดแล้ว
ตายไปแล้ว
ส้มทำอะไรดูก่อนส้มทำอะไร
ส้มทำอะไรพี่ส้มพี่ส้วมโอ้ยทำไมมันขึ้นตีอะมา
ไม่รู้มันไม่รู้ว่ามันจะโคกับแก๊งเมื่อกี้มันนะแก๊งแต่แก๊ง
มันตีเขาเราข้างบนเลข2แล้วป่ะหรือว่ามันพวกกระจอกกระจอก
ไอ้เหี้ยแซนด์วิชแน่เลยดูมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เราโดนแซนด์วิชแน่โดนแซนด์วิชแน่อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมื่อกี้มันก็แซนด์วิชเรามันก็แตกเดี๋ยวมันก็แตก
เอ้ยดักมันจะไปวับนู้นมันจะไปวับมันจะวับไปดี
เอาจุ่มเล็ก
มันจะ
ไปวับไปดีขึ้นในนี้ขึ้นในนี้มันจะไป
ตรงๆเลยหันหัวตรงๆเลย
นี่เราไปไหนกันเนี่ยพี่ชาย
ไม่รู้หนีก่อนนะ
เรากลับบ้าน
แกอยู่
ไอ้เหี้ย
หน้าวับลงหน้าวับลง
ใครอยู่หน้าวับมึงลงมา
ลงหน้าวับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ทันไหม
อัน
หน้าเราได้ไง
ไหน
เอาเกี่ยวมันเกี่ยวมันกระจูน เออได้แล้วหนึ่ง มึงโดนแน่
เหี้ย
ยังไงเราก็ต้องเอาไว
อีกทีนึงโดน
ถ้าเราไม่ได้ไวฟอร์เรสเส้น
ไอ้มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันจะวับ
รวบ
ของอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโอ้โหสัตว์ขยะขยะพวกมึงยังเก็บอีกเหรอ
ไม่ไวจัง
ไอ้สัตว์ของแตกมึงยังเก็บไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหี้ยสัตว์
กางเกงในก็กระโดนเก็บกระโดน
กางเกงในขาดก็โดนดึงไปอ่ะ
วงฟ้ามา
ดักวะดักวะ
เพื่อนเรามา
เพื่อนเหี้ยนั้นวงฟ้าไม่ใช่เหรอ
ลงเอดีลงเอดี
มันคือเพื่อนเรา
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่า
ไม่นั่นสีอื่นแล้ว เฮ้ยกลางถนนลงกลางถนนลง
เฮ้ยมันมาแล้วนะ
โอเคหนีลงไอ้ดีลงไอ้ดีลงมาไปก่อนลงมาไปก่อน
ยา
มันรู้หนี
ฟังกูแป๊บนึงเราพาไปทางเก่าได้ให้มันตีกันแล้วเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้มึงกลับวับมึงกลับมาวับเก่าเลย
โอเคไม่
มากลับวับเก่าอย่างติ๋มกลับวับเก่ามา
เฮ้ยเดี๋ยวรอมันไปกันเปล่ารอมันเข้าไปก่อนไหม
ไม่รอ
วงขึ้นให้วงขึ้น
ให้วงเข้าว้าไปก่อนอ่ะ
ผมให้วงขึ้น
แล้วเดี๋ยวพวกแม่งโซยตูดกันแล้วเราก็โซยตูดแม่งอีกทีนึง
ตัวเนี้ยมันน่าจะมายึดด้านหลังว่ะ
สู้ได้นะมันไปน้อย
ตรงนี้สี่คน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 ไปทางพวกคุณไปทางพวกคุณผมแทงให้อยู่
กูลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
เอาเดี๋ยวลง เอาเดี๋ยวไปดิตันดี
สโลแล้วสโลแล้วกูกระโดดติด
อุ้ย
อุ้ย
สู้
สู้ไหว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 ลงมาเอาเดี๋ยวให้เอามาให้ตัว
เกี่ยวไอ้นั่นตายก่อน
ติด protect มันติด protect อยู่ใจเย็นไอ้พวกนี้ติด protect
ไอ้เฟ
ไอ้เหี้ยแล้วกูลงเท้าแล้วด้วย
วิ่งหนีเฉย
คือพวกมาแลดมาตับโ
ไอ้เฟโฟเมื่อกี้โอ้โหแล้วมึงไม่เอามันโคตรโง่
เอามาให้ตกก่อน
ไอ้เหี้ยเอ๋ยชิบหายมาสามคนมึงวิ่งหนีแล้วไอ้ขาดเป็นแม่ตีเฟโฟก็ตายแล้วเมื่อกี้
ขาวแรดไฮโบนะ
ไป
ใจเย็นใจเย็นมึงจ่อวาร์ปก่อนมึงอย่าเพิ่งเข้ามึงจ่อวาร์ปก่อนไอ้หมวดมึงออกไปดูคนเดียวมึงไอ้บุกสิกดีกว่าบุกสิกมันเสือมันเร็วกูได้คนนึงกูได้คนนึงโอ้โหแม่มันวิ่งไอ้สัตว์กูเสียมันพามึงไปหาตีนกัน
ระวัง
วงยังไม่ขึ้นมันยังไม่รู้เว้ยทำไมมันไม่ดี
มันมาถอยถอยถอยกูแตกแล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โอ้
ถอยเลยแตกแน่แตกแน่ไอ้โปได้
นี่อย่าขึ้นมาตรงนั้นดิ
โอ้โห
ไอ้ตายังยึดขาดกู
ขึ้นมากลางวงไงเนี่ย
ไอ้ไม่พ่อตายใส่เด็ดแม่มึงบังกูไอ้สว่างแล้วมันไม่
ทำหัวหน้า
เล่นแล้ว
ทำหัวหน้า
ไอ้เหี้ยแรดว่ะ
เยอะพวกมึงอะตามกูมาแล้ววงแดงมันขึ้นมันเลยกลับมาหาไอ้เหี้ยจริงเราเกี่ยวที่นั่นนั่นแหละว่าเราต้องแบ่งมันสองกลุ่มกว่าแล้วมันต้องมีสอง commander แยกกันอ่ะ
นี่เอานี่ต่อหน่อยนี่ต่อหน่อยนี่ไม่มีแล้ว
เฮ้ยตรงถนนอีกตัวนึงฮัลโหลตกแล้วตกมาแล้วตกมาแล้ว
ล็อกล็อกล็อก
ตรงนี้ตรงพี่เนี่ยมันตกมาแล้วมันตกมาแล้วมันมีขึ้นซ้ายบนมันมีขึ้นซ้ายบน
ออกอย่างไว
ถนนมีอีกตัวนึงถนนวิ่งไปอีกตัวนึง
ไปกำลังไป
ถนน
ยังไงก็ไม่เหลือ
จะบล็อกอนันโด
ไม่เหลือ
แปโซโล่คิว
เมื่อกี้
ลุมฆ่าเลย
คือปล่อยให้คอมผมหลอนแต่ผมลงวินโดว์ใหม่
ใครจับได้เปล่าไม่ใครจับได้เปล่า
ผมลงแล้วผมลงแล้ว5 วิ5 วิผมจับได้เต้ยจับได้ได้อยู่ได้ตามมาตามมา
เดี๋ยวมึงไม่ต้องโอ้คอกไม่เล่นเกม
จับแล้วจับแล้วโอ้โหเหี้ยตายไปเลยเหรอ
คอมผมเมาส์มันมัวซั่วหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยปาดหลังแตกเลยเหี้ย
เออทำไมปาด3 ทีแตกเลยวะ
ไม่ของนอน
น้ำมัน
แต่เดียว3เอง
หมดแล้ววะเวลา3 วิ
อันนี้หมดแล้วแต่เรายังเล่นได้อยู่ถ้าเจอคนเลย
ไอ้สัตว์สีแล้วที่โหลเลยมั้งเนี่ย
เราได้ที่2แล้วได้ที่2
ทำไมผมได้ขึ้นแค่นี้วะ